สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารราชการตัวหนึ่งครับ น่าสนใจมาก เป็นเรื่องมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นักวิชาการสิ่งแวดล้อม คือฟังชื่อเพลินๆอาจจะดูเหมือนตำแหน่งราชการทั่วไปเนอะแต่พอไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ย โอ้โห ความรับผิดชอบนี่กว้างมาก แล้วก็สำคัญกับบ้านเรามากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเอกสารฉบับนี้มันให้ภาพที่ชัดเจนเลยนะคะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่งานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์อย่างเดียว แต่มันต้องผสมผสานความรู้หลายอย่างมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องนโยบายกฎหมาย แล้วก็ การทำงานกับชุมชนด้วย
ครับ
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาว่า จริง ๆ แล้วบทบาทเขาคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีความท้าทายตรงไหนบ้างนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในเอกสารเนี่ยเขาพูดถึงระดับต่างๆ ของตำแหน่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ ไปจนถึงเชี่ยวชาญเลย ความแตกต่างหลักๆ ของหน้าที่ในแต่ละระดับนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ ระดับปฏิบัติการเนี่ยก็เหมือนเป็นขั้นเริ่มต้นเลยค่ะ คือทำงานตามแนวทางที่มีอยู่แล้ว รวบรวมข้อมูลเบื้องต้น ศึกษาวิเคราะห์อะไรพื้นฐานภายใต้การดูแลของหัวหน้างานอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่พอขยับขึ้นมาเป็นระดับชำนาญการ อันนี้จะเริ่มต่างแล้วค่ะ คือต้องใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาการที่สูงขึ้นแล้ว ต้องเริ่มแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นได้เอง ให้คำปรึกษาแนะนำรุ่นน้องได้บ้างเรียกว่าต้องเริ่มยืนได้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพอถึงระดับชำนาญการนี่คือต้องพึ่งตัวเองได้มากขึ้นเยอะเลย แล้วพอเป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกเหรอครับ อย่างชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญเนี่ย ความคาดหวังมันต่างไปขนาดไหนเหรอครับ
ค่ะสำหรับระดับชำนาญการพิเศษ อันนี้จะเน้นไปที่การริเริ่มแล้วค่ะ คือต้องสามารถพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือปรับปรุงกระบวนการทำงานเดิมได้ ให้ความเห็นทางวิชาการที่มันลึกซึ้งซับซ้อนมากๆได้ ส่วนระดับเชี่ยวชาญนี่คือ ถือเป็นระดับสูงสุดของสายงานวิชาการนี้เลยนะคะ ต้องมีความรู้แบบลึกซึ้งจริงจังมากๆ สามารถคิดค้นแนวทางใหม่ๆ พัฒนางานวิจัยที่สำคัญสำคัญ หรือนำเอาพวก best practices จากต่างประเทศมาปรับใช้ให้เหมาะกับบริบทของไทยได้เลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วความรับผิดชอบนี่มันก้าวกระโดดไปตามระดับจริง ๆ นะครับ แล้วการจะทำงานที่มันซับซ้อนขนาดนี้ได้เนี่ย ต้องมีความรู้ความสามารถด้านไหนเป็นพิเศษบ้างครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเพียวๆแล้วล่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ เอกสารเขาเน้นย้ำเลยว่าต้องรอบรู้มากจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่หลักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม แต่ยังต้องรู้เรื่องกฎหมาย ระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกกันว่า EIA นะคะ
ครับ EIA นี่สำคัญมากเวลาจะทำโครงการใหญ่ ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องรู้เรื่องการประเมินผลกระทบทางสุขภาพ หรือ HIA ด้วย นอกเหนือความรู้เฉพาะทางพวกนี้แล้วเนี่ย ก็ยังต้องมีทักษะด้านการบริหารจัดการ การประสานงานอีก เพราะว่างานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะมากค่ะ ทั้งหน่วยงานรัฐด้วยกันเอง เอกชน แล้วก็ภาคประชาชน
อืม จริงด้วยครับ ทักษะด้านการสื่อสาร การประสานงานนี่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมมันกระทบกับทุกคนจริง ๆ แล้วเรื่องคุณสมบัติพื้นฐานล่ะครับ เอกสารเขากำหนดไว้ยังไงบ้าง ใครถึงจะเข้ามาทำตำแหน่งนี้ได้
หลักๆ เลยนะคะก็คือต้องจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ในสาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ เช่น วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมโดยตรง หรืออาจจะเป็นสาขาอื่น ๆ ที่มันเชื่อมโยงกันได้ อย่างเช่น สาธารณสุขศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์บางสาขา หรือแม้แต่สังคมศาสตร์ รัฐศาสตร์ก็มีนะคะ หรือสาขาอื่น ๆ ตามที่กพหรือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเขากำหนดไว้อะค่ะ
ครับครับ
ส่วนในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างชำนาญการพิเศษหรือเชี่ยวชาญ ก็แน่นอนว่าต้องมีประสบการณ์ทำงานในสายงานนี้มาตามเกณฑ์ที่กำหนด เช่น ถ้าจะเป็นชำนาญการพิเศษก็อาจจะต้องเคยเป็นชำนาญการมาแล้วอย่างน้อยสัก 4 ปีประมาณนี้ค่ะ ซึ่งระยะเวลาก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง ขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาด้วยเหมือนกัน
การกำหนดคุณสมบัติที่ดูหลากหลายแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะครับว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อมมันซับซ้อน แล้วก็ต้องการมุมมองจากหลาย ๆ ศาสตร์จริง
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญมากเลย คือนักวิชาการสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในห้องแลบอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเหมือนนักบูรณาการที่ต้องเชื่อมโยงเอาความรู้ทางเทคนิค ความเข้าใจเรื่องกฎระเบียบ เรื่องสังคม นโยบายต่างๆ เอามาหลอมรวมกันเพื่อผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหา หรือการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ในทางปฏิบัตินะคะ
ครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่า บทบาทของนักวิชาการสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ยสำคัญแล้วก็ท้าทายมากๆจริง ๆ ต้องใช้ทั้งความรู้ที่ลึก ทักษะที่รอบด้านแล้วก็ประสบการณ์ที่เข้มข้นมากๆเลย
ค่ะ ก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราลองคิดตามกันต่อนะคะ คือในเมื่อตำแหน่งนี้มันต้องการการบูรณาการศาสตร์ต่างๆ มากมายขนาดนี้ ทั้งวิทยาศาสตร์ กฎหมาย การบริหารแล้วก็การทำงานกับผู้คนหลากหลายกลุ่ม ความสามารถในการหลอมรวมสิ่งเหล่านี้ของผู้ที่ทำหน้าที่นี้เนี่ย มันจะมีผลต่อประสิทธิภาพในการกำหนดทิศทางนโยบาย และการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อนของประเทศเราในระยะยาวได้ยังไงบ้าง การสร้างสมดุลระหว่างเรื่องการพัฒนา กับการอนุรักษ์ผ่านบทบาทของนักวิชาการสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องให้ความสำคัญกันต่อไปค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ